สวัสดีครับ ผมออเดย์นักข่าวเยาวชนพลังดี วันนี้เราได้รับเกียรติมารับฟังคำบรรยายจากท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบ ของประเทศไทย ในหลักสูตรนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ ตามมารับฟังรับชมกันเลยครับ วันนี้ท่านชวนหลีกภัย อดีตนายกรัฐมนตรีได้บรรยายเรื่องธรรมาภิบาลของผู้บริหารหลักสูตรนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติรุ่นที่ เจ็ดสิบห้า ที่หอประชุมเสนาปฏิพัฒน์กรมยุทธศึกษาทหารบกโดยสมาคมนักธุรกิจรักษาความมั่นคงแห่งชาติ
ได้ปรารภสั้นๆถึงหลักสูตรนี้ว่า เป็นภารกิจที่เราได้ทำเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง ก็พูดกันจริงๆถ้าเราใส่ใจต่อปัญหาบ้านเมือง ไม่ได้คลุกอยู่กับเรื่องความบันเทิง หรือความสุขส่วนตัวเสพสุข เราก็จะเห็นว่าหลายเรื่อง เกี่ยวข้องกับความมั่นคง ทั้งสิ้นนะครับซึ่ง
ท่านชวนครับ ขอสอบถามว่า เด็กอย่างผมสามารถเอาคำสอน อย่างที่ท่านชวนบอกไปใช้ ใน ชีวิตประจำวันของผมได้ไหมครับ
ครับ หนูสามารถที่จะ เริ่มชีวิตเพื่อฝึกฝนตัวเราเองให้เป็นคนที่ซื่อตรงสุจริตโดยการทำอะไรก็ตามด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เช่น สมมติครูให้การบ้าน หนูก็ทำด้วยตัวเอง หรือ ไม่รู้ก็ถามครู และก็ไม่ทำอะไรที่เป็นการไปเอาเปรียบคนอื่น หรือไป หยิบฉวยประโยชน์จากของคนอื่นความซื่อตรงสุจริตนั้นเป็นเรื่องที่เป็นวิถีชีวิตประจำวันครับ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราไปท่องจำแต่ที่ในชีวิตประจำวันเราตรงไปตรงมาเราซื่อตรงเราไม่ฉวยโอกาสและเราไม่เอาเปรียบคนอื่นก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนูเป็นเด็กที่ดีเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้าครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขออีกหนึ่งคู่ได้ไหมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามนะคะว่า ท่านและสมาคมของท่านจะช่วยพัฒนาประเทศชาติได้อย่างไรบ้างครับ
ก็ประการแรกก่อนครับก็หลักสูตรนักธุรกิจเพื่อความมั่นคงของชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ สำคัญ เพราะว่าความมั่นคงของชาติเป็นเรื่องสำคัญในหลายมิตินะครับ ส่วนหนึ่งที่ได้เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้นะครับ ถือว่าเป็นเกียรติ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เรียนอยู่แล้วแนะนำให้เข้ามาเรียนคือคุณจิตตินวิเศษสมบัติ ผมเป็นโอกาสดีครับที่จะได้สร้างความมั่นคงแห่งชาติ แล้วก็จะทำให้หลักสูตรนี้ขยายผลต่อยอดเพื่อความมั่นคงของชาติต่อไป แล้วก็จะเสริมสร้างทั้งด้านวัฒนธรรม การเมืองเศรษฐกิจและสังคมให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ครับ
ท่านรู้สึกอย่างไรกับการอบรมวันนี้บ้างครับ
เบื้องแรกก่อนครับ เราจะได้ความรู้นำไปใช้เพื่อความมั่นคงของประเทศไทย อันที่สองเราได้มีเครือข่าย เพราะว่าทุกคนที่มาต่างคนต่างมาคนละที่ แต่เรามาหลอมรวมเดียวกันเป็นหนึ่งเดียว เพื่อสร้างความมั่นคงของชาติ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้เครือข่าย เพื่อจะพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ ขอบคุณครับครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับสาระดีๆกับธรรมาภิบาลจากท่านชวนหลีกภัย ได้รับความรู้กันมากเลยใช่ไหมครับ ถ้ามีครั้งหน้าอีกออเดจะพามาชมสาระดีๆแบบนี้อีกนะครับ วันนี้ออเดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ